สวัสดีครับโซนี่ โอ้ยสมเนื้อไหม
เขาเฮ็ดจังไดวะ
โอ้ยพิงหน่วยไหม
เอา
นี่พิงหน่วยบ่
หมดแล้ว
โอ้ยอย่าว่าตัวกินเตียวพริก
ปลาดุก
เขา
มักตากแห้งคือ
มาแพ้ตายแห่งทีหนึ่ง
เอาเขาแพ้ตาแข็งมักตาแข็งของยังไง
ไม่กินข้าวด้วยครับเด้อพูดละ
มักก็ตากแห้งคือ
น้องอ้วนโอ้ยเป็นตาเสียบเด้อ
อืม
ยัง
ข้าวหนึ่งไม้กินข้าวเช้าเบิดเลย
กินแล้วสอบ ตัวยังไว้
ว่า10 บาทใส่จะมายืมตัวนี้
โอ้สมเนื้อ
กูฟังเนี่ยกูมัวหรอ
เบิดแล้วบ่อ้วนสมเนื้อ
หมดแล้ว
เอ้ยบ่จงไว้กินแม่มันเนาะ เฮ็ดเองบ่
แม่น อ้าวตื่นมาหลับตอบเลยแน่นอนมาต่อ
ด้วยรับทรัพย์
เอามาไปซื้อน้ำ
เอ้ยซื้อเรียกมื้อนี่
เฮงเฮงรวยรวยกูนี่เป็นใต้ขาน้ำ <laughs> หนาวสามแบก
แต่ว่า กินข้าวเป็นเสียบจะป้าดมึงนะแขน ก็จะเป็นขากูด้วย <laughs> หมกนุ่มเด้อวันหนึงอ่ะ สีนุ่มอ่ะ
วันนี้ อีก2 ปีอยู่ยางบอกไม่
มันนุ่มแต่ยังกับผมรู้
ไม่กินยังไงมากเลย
เพื่อเลย
บุตีนุ่ม เออ
สี
กูอยากอาบน้ำมาเนี่ย
กูถามทำไมพูดอะไรเลย
อ๋อทหารโนดออกไว้แล้วคือข่อย
เออเบิ่งเจ้าของเนี่ย
ทหารโรงเรียนผม
ช่วงจะผู้อื่นหลายเบิ่งเขาเขาเด้อ
ข่อยกำลังแปดออกคางเนี่ยเลย
บอกว่ามันขึ้นเร็วดีอยู่ตีนุ่ม
เดี๋ยวพ่อแปดออกคางเลย
ยังของผมสดมาก2 ปีผมเลิกไม่อยู่เหนือคงไทย
ยังไปวันกินเขาเป็นเสียบคัด เอ้ยคงเขามาตรฐานด้วยคงเขาไม่ง่ายบ่ว่านนี่ครับ ไก่พะโล้ ทอดปลาดุก
เอาพูดรถไว้ เอามาลอก
คำใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆ
อะ
เจ้าพ่อว่าตอนเที่ยง
ก็บอกบ้า ก็เราบอก
ก่อนสิไปมันก็เฮ็ดให้ครบ
อืม
พะโล้บ่อีหยัง
มอไซค์
ภาษี
ฮะ
ไม่ได้เลยขออย่างเดียวเลย
โอ้ไปเอาแม่ไปซื้อแม่
เขาขอทหารมาตามปืนเขาเข้าไม่ไงไหม
บอกต้องขอทหารผมกดเอาเบิด
เอา
อะไรวะ
ตีโรงงาน
ภาษีผมเนี่ย
ไปเลยเอาเลย
ไปซื้อมากินน้ำหมูได้อีหยังมา
ไม่ได้เลย
อันนี้เด้ร้านค้า บ่ได้เลยแม่เพิ่นน่ะต้มไข่ ให้เขาต้มไข่ไปเบิ่งห่อเขาดู
มันถึงช่างเป็นทหารถึงสอง
โอ้ได้กระเป๋าที่แต่ว่า เขาก็ต้มไข่ครับมื้อนี้
รับตรวจอันรับตรวจ
เทียนหลอดพุ่นล่ะ
โอ้รับตรวจ
เอ้ยฮอดเที่ยงบ่นี่
เต็มมะกอกยังเอามากินนะ
อยู่หม่องกอก เอาไปกินแน่มัน เอามากินเขาเจ้าของเบิดแล้ว ต้องได้ยังมื้อนี่
เออเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน เอาละครับอิ่มแล้วอิ่มแล้ว เช้านี้ไว้ทำนี้ครับเว้ยท่านที่เบิดน่ะนะเอาแม่อ้วน
อิ่มแล้ว
เที่ยวเดียวเลย
เราฉันเบิด
เออ ต้นน้ำจดจับ ถ้วยส้นล้น
เริ่มมาทำกินมั้ย
เอาเข้าใจเขาลงใจเขาไหมใบเขาเอ้ย เอาเขาลงในนั่น
กินเห็นเบิดเนี่ยปลาเลย ได้ของ
เขาสอบกันในงานกับผม